ระดับมืออาชีพแถวหน้า ก้อยอรัชพร เฉลยแล้วแฟชั่นเซ็ตสุดปังใครถ่ายให้ ระดับมืออาชีพแถวหน้า ก้อยอรัชพร เฉลยแล้วแฟชั่นเซ็ตสุดปังใครถ่ายให้ ถูกชื่นชมในความงามและความปังของภาพโปรไฟล์แฟชั่นเซ็ตใหม่ไปก่อนหน้านี้ เพราะช่วงนี้ดูสาว ก้อย อรัชพร จะดูสวยฉ่ำไม่ไหว แถมแฟชั่นเซ็ตนี้ก็ดูแปลกตาไปจากเดิมจนยอดกดไลค์เกือบหก แสนไลค์เลยทีเดียว ล่าสุดเจ้ามาลงเพิ่มอีกหนึ่งเซตพร้อมเฉลยแล้วว่าใครกันเป็นคนรังสรรค์งานปังให้ ปรากฏว่าเป็นน้องที่ทักมาชวนและสถานที่ถ่ายก็ไม่ใช่สตูดิโอแต่อย่างใด ซึ่ง ก้อย เล่าให้ฟังว่าน้องๆอย่างเก่งเซตภาพของก้อยตั้งแต่รอบที่แล้ว เกิดจากน้องทักมาชวนถ่ายเก็บโปรไฟล์ พร้อมการยืนยันว่า หนูว่าหนูถ่ายรูปผู้หญิงสวยนะคะ ส่วนสเตนลิส หนูชอบทำสิ่งนี้ค่ะ อยากทำเป็นอาชีพให้ได้ เอาเราก็ดันไปคุ้ม น้องทำทุกอย่างเองสถานที่ถ่ายไม่ใช่สตูนะคะ มุมหนึ่งของห้องน้องปรบมือ